สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือห้าพยักหนีแน่นอนวันนี้พาทุกคนมาปลุกตื่นตัวละครอย่างกาโร่ร่าง SSR บวกเพื่อดันพลังให้กับกาโร่ร่าง UR ในเซิร์ฟเวอร์ 582 มาดูกันว่ากาโร่จะสุดขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป1ล้าน sub ด้วยนะจ้า เติมเกมที่ไหนดี โอ้ เจอแล้ว 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย พร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษ มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%แพ็ก One Punch Man ถูกที่สุดในประเทศไทย เติมง่าย ใช้แค่ UID อย่าลืมใส่คูปอง morming เพื่อรับส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ยืนหนึ่งเรื่องเติมเกม 24 Pay เท่านั้น สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือห้าพยักหนีแน่นอนวันนี้ก็อยู่ช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม onepunchmanthestrongest นะครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปนะครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาปลุกตื่นกาโร่ร่าง SSR บวกในเซิร์ฟเวอร์ 582 นะครับเพื่อดันพลังให้กับกาโร่ร่าง UR ที่จะมาในเดือนหน้านะครับมาดูกันว่ากาโร่จะสุดขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับขาดประมาณ 60,000 ก็จะ 1 ล้านนะครับแล้วก็ช่องเรามีสมาชิกเพียง 20 บาท 35 บาท 50 บาทเพื่อใครก็พาคอนเทนต์ฟรีไฟ Roblox One Punch Man แล้วเกมอื่นอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับแล้วก็ ใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับสามารถไปเติมได้ที่ 24 Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปอง อย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับ ทีนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาปลุกตื่นกาโร่จัดไปนะครับก่อนอื่นผมก็กดมาที่กระเป๋าก่อนฟืบแล้วก็เลือกมาที่หินนะครับโอเค ผมจะใช้หิน แล้วก็จัดไปหินฮีโร่นะอย่ากดผิดนะ กดผิดนี่ไม่พอนะหลอนแดกนะ <laughs> กดผิดนี่ไม่พอนะหินแบบหลอนแดกนะต้องหาเติมอีกนะ <laughs> โอเคปึ๊บเรียบร้อยได้หินมาเป็นเรียบร้อยนะครับเท่ากับ4เม็ดเนี่ยครับโอเคมาฟึบแล้วก็เลื่อนไปที่กาโร่ล่างหนึ่งนะครับฟึบฟึบฟึบกาโร่อยู่ตรงนี้นะกดมาตรงนี้แล้วก็กดมาตรงนี้ เปิดโบเข้าไปหนึ่งทีโอเค แล้วก็ได้เวลาไปเม็ดที่2ฟึบโบโอเค โบเรียบร้อยแล้วก็เม็ดที่3ไปครับโบ แล้วก็ได้เวลาโบเม็ดที่4ฟึบแล้วก็ได้เวลาหลองรวมฟึบกดไป ไปงานหลอมรวมนะครับกาโร่ร่าง SSR บวกในงานกระโดดเข้ามาตะปบแล้วก็ข่วนหน้าแล้วก็ปล่อยพลังขึ้นเต่าไปหนึ่งทีฟุบเรียบร้อยได้มาแล้วนะครับสำหรับกาโร่ร่าง SSR บวกงานตึงจัดนะ เดี๋ยวผมขอไปปั้นก่อนนะ แล้วก็จะพาไป test จัดไป มาตอนนี้ผมก็ปั้นมาพอประมาณนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปหาหวดคนกันนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะที่ผมบอกเนี่ยก็คือถ้าตัวละคร UR ของเราเนี่ยมีร่าง SSR บวกเนี่ยจะทำให้ status ตัวละครของเรานะครับเก่งขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับก็ อย่างอัศวินเนี่ยผมไม่มีร่าง SSR บวกนะพลังมันอยู่ประมาณ25ล้านนะแต่ด้วงเนี่ย23ล้านนะคือของเนี่ยคือแบบของกะโหลกกะโหลกนะ23ล้านนะแต่ประเด็นคือผมมีร่าง SSR บวกเนี่ยครับทำให้พลังเนี่ยมันขึ้นสูงนะดูจักรพรรดิเด็กเดี๋ยวพลัง12ล้านนะอันนี้คือไม่มีร่าง SSR บวกนะถ้ามีเนี่ยอาจจะประมาณแบบ15ล้านก็ได้16ล้านก็ได้นะคือข้อดีเนี่ยทำให้ตัวละคร UR ของเราเนี่ยสุดนะครับแล้วก็ร่าง SSR บวกที่ทำมาเนี่ยสามารถนะครับเอาไปเล่นในทีมรองได้นะทีมรองยังไงก็คือเอาไปลงแบบว่าโหมดดวลสุดยอดได้นะเพราะว่ามันจะใช้3ทีมในการเล่นไงเราก็เอาตัวละคร SSR บวกที่เราทำมาเนี่ยเอามาไว้ในทีมรองนะครับหรือว่าจะเอาไปดวลเกียรติก็ได้นะครับดวลเกียรตินี้ก็คือใช้3ทีมเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเผื่อใครเนี่ย ที่อยากหาของแดงนะครับก็สามารถเอามาลงได้เหมือนกันนะเพราะว่าอันนี้ก็ใช้หลายทีมนะครับเอาไปหาพวกกลยุทธ์ก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับสามารถลงด่านรูนได้ด้วยนะลงด่านรูนได้นะครับสำหรับตัวละคร SSR บวกที่เราทำมาเนี่ยคือมันมีประโยชน์หลายอย่างนะทำให้ UR ของเราสุดนะครับทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเยอะขึ้นนะครับแล้วก็หาของแดงได้หาการ์ด buff แดงได้หารูนได้หาพลังแฝงต่างๆได้หมดนะครับมันมีค่านะแล้วมันก็ดีด้วยนะครับมา ปึ๊บโอเคตอนนี้กาโร่ของผมนะพลัง6ล้าน9นะแบบว่ากะโหลกกะลานะกะโหลกกะลาจัดนะคือแบบว่าไม่ได้ค่อยได้ยัดอะไรนะเพราะว่าคือแบบว่าไปธรรมดามันก็โหดแล้วไงแล้วก็ทีมของเราที่จะไปในวันนี้เนี่ยครับอาชูราคาบุโตะนะครับอัศวินจากกล UR นะครับจักรพรรดิเด็ก UR ก็เป็นกาโร่ SSR บวกนะมาดูว่ากาโร่ของเราเนี่ยจะโหดขนาดไหนนะครับแล้วก็จะได้เกาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะมาหัวกับน้องคานี่เซนนะครับโอเคทีมของน้องคานี่เซนนะตึงอยู่นะเห็นไหมอัศวิน5ดาวม่วงด้วยนะแล้วก็มีฟูบุกิด้วยนะคือตัวละครเขาตึงๆทั้งนั้นนะมาดูกันว่าเราเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะครับโอเคเปิดสนามมานะฟิงฟุบเริ่มต่อสู้นะฟืบดาวลาเนี่ยโอเคฝั่งเขานี่คือทีมเต็มเลยนะฝั่งเรานี่ทีมกระโหลกเลยนะ <laughs> โอเคครับวิชาดาบแสงดาวจากอะตอมนะฟุบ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 ฟาดเข้ามาก่อนนะปานวารีมาหนึ่งทีนะโอเคฟุบแล้วก็ได้เวลาเฮอริเคนรอบทิศจากฟูบุกิปับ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 บุ้งไปงานโดนพายุระเบิดเนี่ยแล้วก็ติดพายุให้กับเรานะสะสมพลังจุดจมนะฟุบต่อยขึ้นฟ้าแล้วก็ได้เวลางัดหน้าตั้มเอาหมัดไปแดกเดี๋ยวก็ติดโล่เลยทีเดียวหมัดทลายพระสุธานะครับจากโคสึเหยียบพื้นมาหนึ่งทีก็เอาหินทุ่มหัวนะโอเคแต่ว่าเรายังยืนได้อยู่นะแล้วก็โดนพายุระเบิดมานะแล้วก็ได้เวลาฟันสถานปฐพีจากด้วงนะปุกเข้าไปหนึ่งที บังไปไงหมัดนี้โดนเข้าไปทีนึงอะตอมแทบแตกนะแต่ว่าฝั่งเราเนี่ยโดนพายุแตกก่อนนะวิชาดาวแสงดาวนะอีกรอบหนึ่งนะจากอะตอมิกฝั่งข้างป่าสวนเข้ามานะแต่กาโร่ยังเหนียวอยู่นะแล้วก็โดนพายุระเบิดนะแล้วก็ได้เวลาเฮอร์แกนสไตล์นะครับจากจักรพรรดิเด็กนะปล่อยหมาเข้าไปกัดกรืดโอเคฝั่งข้างยืนได้นะคือโล่ยังไม่จางแล้วนะกาโร่กูจะตายแล้วตอนนี้ <laughs> โจมตีในขีดจำกัดนะปาดเข้ามาที่ด้วงนะฟุบเข้ามาโอเคมา โอเคโล่เรา X2 นะแต่ว่ากาโร่ของเรานะติดโล่แล้วตอนนี้ปุ๊บแล้วก็อัศวินปาดเข้าไปที่ฝั่งตรงข้ามนะอัศวินคือแบบว่าปาดแรงจัดนะฝั่งตรงข้ามติดโล่ไป2เลยนะฟุบแล้วก็โฮแกมสไตล์จากจักรพรรดิเด็กฝั่งตรงข้ามนะได้เวลาปล่อยหมาสวนกลับมาเหมือนกันนะกรืดโอเคปล่อยหมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ฟุบโอเคกาโร่เราหายจากโล่นะแล้วก็สะสมพลังจู่โจมนะงัดหน้านะฟุบแล้วก็ได้แล้วตั้มต่อยลงพื้นโอ้โหตอนนี้กาโร่ของเราล่อแร่นะคือแบบโอแต่คือแบบว่าดีนะโล่แบบเด้งมาก่อนนะกาโร่จู่โจมนะบุกเข้าไปหนึ่งทีนะโอ้โหฟูบุกิไม่ตายว่ะสงสัยแล้วยังปั้นสุดไม่พอว่ะขนาดตะปบฟูบุกิไปยังไม่ตายนะเฮอริเคนรอบทิศอีกหนึ่งทีจากฟูบุกิฝั่งตรงข้ามนะฟุบโอเคกาโร่ยังยืนได้อยู่นะแล้วก็วิชาดาบแสงดาวนะปาดเข้ามาปาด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 โบะเข้ามาหนึ่งทีโอเคยังยืนได้มาครับฟุบโจมตีเหนือขีดจำกัดนะปาดมาฟุบฟุบฟุบ พันปักษาไปไงโอ้โหกาโร่กูตาย <laughs> กาโร่ตายนะตอนนี้เท่ากับว่าทีมของเราเนี่ย3-6ของจริงเลยนะ3-6นะมาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่าฟุบโกงกระสือไม่มีลูกไฟครับต่อยธรรมดามาฟุบแล้วก็ได้เวลาเข้าสู่ turn ที่2นะตอนนี้เราโดนระเบิดเนี่ยจากพายุเนี่ยแล้วก็ฟุบมาครับมาดีปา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 โบเข้ามาหนึ่งทีโอเคยังยืนได้อยู่ฟุบมาครับได้เวลาเนี่ยเฮอริเคนรอบทิศจากฟุบกิฟุบ ปังเข้ามาหนึ่งทีโอเคยืนได้นะยืนได้โอเคโล่ยังไม่จานนะแล้วก็สะสมพลังจู่โจมบุกต่อยขึ้นฟ้าก็ได้เวลางานนะตั้มโบเข้ามาหนึ่งทีโอเคมาฟุบแล้วก็ได้วางหมัดทลายพระสุธานะเหยียบพื้นแล้วก็หินทุ่มเฮ้ยจักรพรรดิเด็กจักรพรรดิเด็กจะตายว่ะตอนนี้เลือดลดโล่ X0 นะติดโล่กันเลยทีเดียวนะครับฟุบแล้วก็ได้เวลาฟันสถานบัตรพีจากด้วงครับปั๊บ บุ้งโคตรแรงครับหมัดนี้คืออะตอมติดโล่เลยทีเดียวนะสวนกลับไปหมัดหนึ่งเนี่ยวิชาดาบแสงดาวจากอะตอมิกฟุบปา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 บโบเข้ามาหนึ่งทีโอเคมา ได้เวลาให้เราจะสวนกลับดาบแดงทำงานนะครับจังหวะนี้ปุ๊บแล้วก็ได้เวลาเนี่ยโฮแกมสไตล์นะจากจักรพรรดิเด็กไปครับฟุบปล่อยหมาเข้าไปครับกรืดบุ้งโหฟูบุกิก็ไม่แตกนะ <laughs> ฟูบุกิไม่แตกจักรพรรดิเด็กของเราแตกนะตอนนี้เหลือ2ตัวเท่านั้นเนี่ยครับเหลือแค่ด้วงกับอัศวินเนี่ยครับ2-6นะครับมีอยู่จริงเนี่ยฟึบมาครับได้เวลาเนี่ยครับโจมตีเหนือขีดจำกัดฟุบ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 บากเข้าไปหนึ่งทีโอเคฟูบุกิกับโกเฮสึตรงลงไปนอนอ่ะ ลงไปนอนนะด้วยดาบของเรานะครับดาบของอัศวินนะจักรพรรดิเด็กปล่อยหมาเข้ามานะครับฟึบโอเคเราหลบได้นะครับฟึบแล้วก็ได้เวลานะครับไปครับฟึบนี่ครับราชาทะเลไม่มีลูกไฟครับปล่อยธรรมดามาหนึ่งทีเข้าสู่ turn ที่3ครับได้เวลาฟึบวิชาดาบแสงดาวปานวารีปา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 โบเข้ามาหนึ่งทีโอเคยืนได้นะครับฟึบมาได้เวลาที่เราจะสวนกลับฟันสถานบารพี บุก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 บุ้งหูยแรงจัดอะตอมลงไปนอนนะครับโอเคปุ๊บฟันสถานปฐพีนะครับได้เวลาที่ด้วงของเราจะได้เฉิดฉายนะเพราะเรารับ damage มาเต็มที่แล้วก็ไล่ต่อยนะครับฟุบแล้วก็ฝั่งราชาทะเลนะปุ้งงัดหน้ามาเฮ้ยกูไม่อยากให้มึงต่อยอยู่คนเดียวหรอกฟุบแล้วก็ต่อยสวนกลับมาหนึ่งทีนะแล้วก็ได้เวลามึงคิดว่ามึงต่อยเป็นคนเดียวหรอฟุบแล้วก็ต่อยสวนกลับมาอีกหนึ่งทีครับบากเข้ามาหนึ่งทีโอเค แรงจัดโอ้โหถึงก็ติดโล่นะฝั่งตรงข้ามติดโล่ไป3ตัวนะด้วยการไล่ต่อย3ทีของด้วงของเรานะฟุบอัศวินปาดสวนกลับมานะฟุบอยู่มึงต่อยเพื่อนกูนะปาดหน้าไปหนึ่งทีนะโอเคยังยืนได้อยู่แล้วก็ได้แล้วมึงก็ปาดเพื่อนกูกูก็ปาดมึงได้เหมือนกันฟุบแล้วก็ปาดสวนกลับไปนะโอเคอัศวินลงไปนอนเนี่ยแล้วเกิดมาใหม่ แต่กูก็ไม่ยอมให้มึงปาดคนเดียวฟุบปาดกลับมาเหมือนกันนะฟุบโอเคฟุบยังยืนได้อยู่ครับละได้เวลาครับโฮแกนสไตล์เฮ้ยอย่าทะเลาะกันฟุบเอาหมาไปแดกฟุบแล้วก็ปล่อยหมามานะครับจากจักรพรรดิเด็กโอเคเรายืนได้อยู่นะครับ2-3นะจังหวะนี้สะสมพลังจู่โจมนะนี่หมาครับแล้วก็หมัดตั้มโบเข้ามาหนึ่งทีโอเคเอาสนับมือไปแดกนะครับแล้วก็ได้เวลาเข้าสู่ turn ที่4นะครับปุ๊บหมาต่อยเพื่อนกู้ฟันสถานปัตภีจากด้วงนะปุ๊บ บังเข้าไปที่อัศวินลงไปนอนนะครับแล้วก็เกิดมาใหม่ปุ๊บกูไม่อยากให้มึงต่อยไฟเดียวหรอกปุ๊บแล้วก็ปาสวนกลับมาที่ด้วงของเรานะปากเข้ามาหนึ่งทีโอเคด้วงของเราโล่ยังไม่จางนะมึงต่อยได้คนเดียวปากก็ต่อยสวนกลับมา ปุ้งโอ้ยกามแตกอะจังหวะเนี้ยลงไปนอนเนี่ยแล้วก็สะสมพลังจู่โจมนะฟุบตอนนี้มันคือศึกดวลของนักหมัดนะแบบนักหมัดนักมวยนะตอนนี้ <laughs> ฟันท้าปัตภีก็สวนไปหนึ่งทีครับ บังโอ้ยแรงจัดลงไปนอน2ครับจังหวะนี้ฝั่งตรงข้ามเหลือแค่อัศวินตัวเดียวเท่านั้นนะครับปุ๊บ ทำเพื่อนกู้ฟุบพันปักษาฟุบเดี๋ยวเรายืนได้ไงเรามี2นะมี2ย่อมดีกว่า1ฮะกูก็มีพันปักษาฟุบมึงรู้จักไหมตัดสายฟ้าฟุบนี่แหละตัดสายฟ้าลงไปนอนนะเกิดมาใหม่หนึ่งที่ฟุบมาต่อนะบักโอ้ยดอกนี้ดอกนี้ยังยืนได้อยู่คือแบบว่าแต่ว่าโล่ของเรายังเหนียวอยู่นะผมคิดว่าเราน่าจะชนะนะผมจะทำการข้ามไปเลยนะไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไปนะทุกคนผมคิดว่าผมน่าจะไหวนะผมน่าจะไหวอยู่เหมือนกันเนี่ยครับแบบว่า คือกาโร่เรามันตึงเป็นยังไงกันบ้างครับกับกาโร่ร่าง SSR บวกนะครับบอกเลยว่าโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับแล้วก็ร่าง UR มาผมก็จะเอาสุดเหมือนเดิมนะครับโอเคผมก็ได้ทำการรีวิวให้ทุกคนได้รับชมมันจบแล้วนะก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม